ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ วิ่งรูด สาม กับ แปด ฟัน สาม เจาะ สามหนึ่ง สามหก สามเก้า แปดสาม แปดหก และ แปดเจ็ด ตัวเน้น สามเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดสามเจ็ด และ สองแปดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ